วันนี้มาวัดตัวน้องไข่มุกกับพี่เฟดนะคะ ช้างเฟดวันนี้ค่ะ มาทำการวัดตัวให้กับน้องไข่มุกนะคะ จะตัดชุดสวยแล้ว <laughs> เอา
เอา เอา โอ้ย
เป็นอะไรเนาะจะได้ใส่ชุดสวยกับเขาไหมเนี่ย
ลุก
ตื่นเต้นว่าจะได้ชุดสวย
โอ้ หมด
<laughs>
บ่เคยอันนี้ดี
อาจจะทายให้ก่อนนะเบิ้ง
เอา
เมื่อกี้เท่าไหร่เม็ด50เหรอ
เมตร50ถ้ารวมแล้วมัน
เม็ด 50 กับ3 เม็ด
ถ้าใส่อันนี้ใส่หยังก่อนหยังมันสิยาว
ใส่ระบายอีกก็เพิ่มอีกเลย
มันสิยาวบ่
เนี่ยเดี๋ยวไปอันนั้นให้เอง
ยืน
ไข่มุก เม็ด5
วันนี้แม่ควานนะคะมาวัดตัวนะคะตัดชุดให้กับน้องไข่มุกแล้วก็พี่เฟกนะคะ
อะไรเนาะตื่นเต้นแท้
ไอ้ที่ร้องไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่าเขาไม่เคยวัดตัวนะคะ
อู้
<laughs> ก็จะยากๆหน่อยนะคะคนสวย
จับก่อนเอา
นะคะ
เอา
เอาเด้อเอาเด้อ
วันนี้มารับหน้าที่เป็น
ได้ไหม
คนภาคแทนแม่ควานนะคะ
อ่ะ ไปเลยไปเลย
นี่
โอ้เขาบอกว่าเขาไม่ชอบให้ยืน
เอา นิ่ง
ชอบนอน
หนูจะนอนให้วัดจะได้วัด
นี่
นิ่ง
นอนเลยดิเอากระทง
ง่ายๆ <laughs> จะได้วัดง่ายๆใช่ไหมไข่มุกเขาแสนรู้จะตาย เนี่ยเห็นน่ะน่ะเออ
อะไร
ว่า เอา66
66
ครับ
ยาว
ขา ปลา40
40
ครับ เอา
อืม
อุ้ย
66 ยาว
เขาสงสัยนะคะว่าพ่อควานทำอะไรนะคะ
ไม่เคย
เขาสงสัย
65
65อ่ะพอลง
ครับ 65สันบ่
บุสันดอก
ถึงตาพอดีบ่
เพราะว่ามัน
พอดีนะ อ่ะ
เออเนาะ
ลุก ลุกขึ้น
เออได้เหรอเหลือขาบ่
ลุกขึ้น
ขาค่ะขาเหลือขา
อ๋อเหลือวัดขานะคะวัดขา
มา
บางหนึ่งบ่ได้วัดเตาหางให้มันบ่
โมครับ
ขา
72
72 ขาหน้า 72หลัง
ครับขาหน้า72
นะคะกว่าจะได้แต่ละชุดออก
หลัง 65
65
มานะคะแม่แม่ขา
เต้าดาบให้ภาพแม่จะมองนกลงมา
กว่าจะได้แต่ละชุด สวยๆออกมานะคะเราก็ต้องวัด
เอา
นะคะ
เออ
ต้องวัดกันแบบละเอียดเลยนะคะ
อะไร 70
ถึงจะได้ชุด สวยๆออกมาแต่ละชุดนะคะ
70 เออ พอละมั้งเนาะ
ครับ นี่เป็นจังหน่อย
เดี๋ยวสีจะส่งให้ทีหลังเด้อ
จ้า
อะไรจ้ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวจังหน่อยก็เต้แรงเต้แรงเต้แรงไม่อยู่
เจ้าหน้าที่โทรนำ
ไม่มีช้างเลยนะ
ดูได้
อ๋อ วันนี้ก็วัดตัวเสร็จแล้วนะคะ กับพี่ช้างเฟดนะคะวันนี้ช้างเฟดกับน้องไข่มุกค่ะวันนี้ค่ะ ช่างมาวัดตัวให้ถึงบ้านเลยนะคะรอชมชุดสวยๆต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ